10 อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก เมื่อพูดถึงงู หนึ่งในสัตว์สายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุดในโลก ใครหลายๆคนก็คงจะต้องผวากันทั้งนั้น แม้จะมีทั้งงูสายพันธุ์ที่มีพิษและไม่มีพิษ แต่ขึ้นชื่อว่างูยังไงก็น่ากลัวอยู่ดี โดยเฉพาะเจ้างูทั้ง 10 สายพันธุ์นี้ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอสรพิษเพชฌฆาตที่สามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้เพียงไม่กี่นาที เรามาดูกันเลยว่า 10 อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก จะมีงูสายพันธุ์อะไรบ้าง อันดับ 10 งูหางกระดิ่ง งูหางกระดิ่งพบได้ในแถบอเมริกา ลักษณะเด่นของงูหางกระดิ่งคือ เกล็ดที่ปลายหางสามารถทำให้เกิดเสียงได้ โดยเสียงนั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของปล้องเกล็ดที่เป็นข้อๆ ทุกครั้งที่มีการลอกคราบ ปล้องเกล็ดนี้ก็จะเพิ่มจำนวนขึ้น งูหางกระดิ่งจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยใช้การตรวจจับคลื่นความร้อนจากรังสีอินฟราเรดจากตัวของเหยื่อ พิษของงูหางกระดิ่งจะเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะภายใน ทำให้เลือดไหลไม่หยุด อาจทำให้สูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิตได้ อันดับ 9 งูเดธแอดเดอร์ งูเดธแอดเดอร์พบได้ในออสเตรเลียและนิวกินี มีลักษณะคล้ายงูแมวเซา ด้วยลักษณะร่างกายที่ป้อมสั้นและมีหัวรูปสามเหลี่ยม มีเกล็ดขนาดเล็ก งูเดธแอดเดอร์เป็นงูที่ล่างูด้วยกันเอง ในการกัดแต่ละครั้งจะปล่อยพิษออกมา 40-100 มิลลิกรัม ซึ่งประกอบไปด้วยสารพิษร้ายแรง 0.4-0.5 มิลลิกรัม พิษจะส่งผลต่อระบบประสาท ทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับร่างกายได้และอาจเสียชีวิตภายใน 6 ชั่วโมง เนื่องจากระบบการหายใจล้มเหลว ทั้งนี้ งูเดธแอดเดอร์นับเป็นงูที่มีความเร็วในการฉกสูงที่สุดในโลก โดยสามารถฉกครั้งที่ 2 ได้ภายในเวลา 13 วินาทีเท่านั้น อันดับ 8 งูแมวเซา งูแมวเซาเป็นงูพิษที่พบได้เกือบทั่วทุกพื้นที่ มีรูปร่างอ้วนป้อม ลำตัวสั้น หางสั้น เวลาถูกรบกวนมันจะขดตัวเตรียมสู้ พร้อมทั้งทำเสียงขู่คล้ายแมวหรือเสียงของยางรถยนต์รั่ว มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและออกหากินในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาหลังฝนตก เป็นงูที่ฉกกัดได้รวดเร็วแทบไม่ทันตั้งตัว มันเลื้อยได้เร็วมาก แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของงูพิษชนิดนี้นั่นก็คือ สามารถก่อให้เกิดอาการต่างๆ โดยเริ่มจากการปวดบริเวณที่ถูกกัด ตามมาด้วยอาการบวมในทันที มักจะพบว่าเหยื่อมีเลือดออกโดยเฉพาะจากเหงือก ความดันโลหิตลดลง และอัตราการเต้นของหัวใจไม่ทำงาน ซึ่งนำไปสู่ความตายในที่สุด อันดับ 7 งูเห่าฟิลิปปินส์ งูเห่าฟิลิปปินส์พบได้ทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูเห่าด้วยกัน มันสามารถพ่นพิษโดยไม่ต้องกัดได้ไกลถึง 3 เมตร ด้วยพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทนี้จะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ การทำงานของระบบทางเดินหายใจ และเป็นพิษต่อระบบประสาท เหยื่อที่ถูกกัดอาจประสบภาวะระบบหายใจเป็นอัมพาตและเสียชีวิตได้ภายใน 30 นาที อันดับ 6 งูเสือ งูเสือเป็นงูพิษที่มักพบได้ในทางตอนใต้ของออสเตรเลีย รวมถึงหมู่เกาะชายฝั่งทะเล แม้ว่าสีสันของมันจะดูสวยงาม แต่พิษของมันนั้นค่อนข้างรุนแรงเป็นชนิดนิวโรท็อกซิน อาการหลังถูกกัดจะรู้สึกคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะ เกิดอาการบวมบริเวณบาดแผลที่ถูกกัด จากนั้นร่างกายจะเป็นอัมพาตและเสียชีวิตในทันที โดยปกติแล้วงูเสือนั้นมักจะหนีเมื่อเจอคน แต่ถ้าจวนตัวเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายพร้อมที่จะโจมตีโดยไม่พลาดเป้าเลยทีเดียว อันดับ 5 งูแบล็กแมมบา งูแบล็กแมมบาเป็นชื่อของอสรพิษซึ่งน่าหวาดกลัวมากที่สุดในแอฟริกา มันมีลำตัวยาวเฉลี่ย 2-3 เมตร บางครั้งอาจเติบโตได้ถึง 4 เมตรเลยทีเดียว เป็นงูที่เลื้อยได้เร็วที่สุดในโลกด้วยความเร็ว 4-5 เมตรต่อวินาที สามารถโจมตีต่อเนื่องได้มากถึง 12 ครั้ง เพราะมันสามารถผลิตพิษใหม่ได้ในทันที พิษของงูแบล็กแมมบาเป็นชนิดนิวโรท็อกซิน ส่งผลต่อระบบประสาทออกฤทธิ์เร็ว พิษของมันจากการกัดเพียงแค่ครั้งเดียวสามารถดับลมหายใจของผู้ใหญ่ได้ ในการกัดแต่ละครั้ง อาจปล่อยพิษออกมาได้ถึง 100-120 มิลลิกรัม หรืออาจมากถึง 400 มิลลิกรัมเลยทีเดียว อันดับ 4 งูจงอาง งูจงอางเป็นงูพิษขนาดใหญ่พบมากในแถบเอเชีย โดยทั่วไปมีความยาวเฉลี่ยประมาณ 3-4 เมตร จัดเป็นงูพิษที่มีขนาดยาวที่สุดในโลก ซึ่งสถิติโลกที่ถูกบันทึกไว้มีความยาวถึง 7.5 เมตรเลยทีเดียว พิษของมันมีผลต่อระบบประสาทที่รุนแรง สามารถทำให้คนหรือสัตว์ตายได้ โดยมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 75% เนื่องจากปริมาณพิษที่ฉีดออกมาจากเขี้ยวมีมาก งูจงอางมีนิสัยค่อนข้างดุร้าย แต่ถ้าไม่จวนตัวหรือถูกรุกรานก่อนก็จะไม่ทำร้ายใคร อาหารของงูจงอางก็จะเป็นพวกงูต่างๆ อันดับ 3 งูทับสมิงคลา หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า งูมาลายัน เป็นสายพันธุ์สังหารที่พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลำตัวสีขาวมีลายดำพาด งูทับสมิงคลาเป็นงูล่างู กินงูชนิดอื่นเป็นอาหาร โดยมักออกหากินในเวลากลางคืน และจะดุร้ายมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด งูทับสมิงคลาค่อนข้างขี้อายและพยายามหลบซ่อนตัวเองมากกว่าออกมาโจมตีเหยื่อ พิษของงูทับสมิงคลาเป็นชนิดนิวโรท็อกซิน ซึ่งส่งผลต่อระบบประสาท มีความร้ายแรงกว่าพิษของงูเห่าถึง 16 เท่า ผู้ที่ถูกกัดมีโอกาสเสียชีวิตได้ 50% แม้จะได้รับเซรุ่มแก้พิษแล้วก็ตาม อันดับ 2 งูสีน้ำตาลตะวันออก อีกหนึ่งงูพิษร้ายแรงในประเทศออสเตรเลีย มันมักอาศัยอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยของมนุษย์ เมื่อโตเต็มวัยลำตัวจะยาวประมาณ 1-2 เมตร เคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว ปราดเปรียว มีนิสัยดุร้าย ชอบไล่ตามเหยื่อและมีการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า งูสีน้ำตาลตะวันออกที่มีอายุน้อยก็สามารถฆ่าคนได้ พิษของมันมีผลต่อระบบประสาทและมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ด้วยพิษเพียง 0.05 มิลลิกรัม ก็สามารถฆ่าหนูได้ถึง 200,000 ตัว และสามารถฆ่าคนได้ในเวลาอันสั้น อันดับ 1 งูไทปันโพ้นทะเล เป็นงูไทปันชนิดหนึ่งในวงงูพิษเขี้ยวหน้า มีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลีย มีลำตัวยาวประมาณ 2-3 เมตร ลักษณะลำตัวมีสีน้ำตาลปนดำ มักอาศัยอยู่ตามซอกหินในทะเลทราย เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยพิษที่ปล่อยจากการกัดเพียงหนึ่งครั้งมีปริมาณอยู่ที่ 110 มิลลิกรัม สามารถฆ่าคนได้ถึง 100 คน หรือหนู 250,000 ตัวเลยทีเดียว พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน 45 นาที แม้ว่ามันจะมีพิษร้ายแรงแต่กลับเป็นสัตว์ที่ขี้อายและรักสันโดษมาก และเลือกที่จะหลบหนีมากกว่าต่อสู้ จึงไม่เคยมีการบันทึกว่ามีคนตายจากพิษของมัน